ไม่มีใครเก็บตัว เมื่อกี้ เก็บตัวสองคนเลย เฮ้ยเฮียแม่งปามานี่ได้
They're getting hard to get.
โอ้ยเฮียสองตัวเลยเหรอ สุดเกิน โอ้ย ยิงมันยิงมัน ต้นไม้ต้นไม้ยิงมาเลย ต้นไม้ ไม้ทองยิงมันทอง จะตายแล้วมันจะตายแล้วจะตายแล้ว เออเออเออ เหี้ยอะไรวะเนี่ย มองไม่เห็นอะไรเลย
Nice.
เฮ้ยใจ โอ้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 
Heaven, heaven.
เออเส้นอืด เส้นเป็นปูดแล้ว โอ้ยโอ้ยโลโลโลแล้ว ไม่เห็นยังเนียนอยู่ สี่ ห้า โอเค โคตรทีน้อยอะ เนียน
พูดอะไรนะ
โคตรทีน้อย
ได้กินป๊อปบ้างอะ จัด
โอ้ย80สะบัดเข้าหัวกูได้ไงเนี่ย
Good.
เอ้า
Go, go, go.
บอกว่า behind you บอก behind you โซว่ะ
ฮะ ใช้ได้ เข้าไปแล้ว เว้ยเลยตัด ไอ้เหี้ย ไม่ยิงไม่ทะลุไอ้สัตว์เกมกาก ไอ้ ทำไมเหี้ยนี่มันยิงทะลุมาได้วะทำไมกูยิงไม่ทะลุ เหี้ยเกม ขอหน่อยเหอะพูดเหี้ย เย็ดแม่โดนกูอีก โอ้ โหใครมันออกไปตายตรงนั้นเหี้ยเลน่า
Cuma market.
ชุบชุบชุบ ชุบแป้งทอด
One mid, one mid.
กูด้วยไอ้เหี้ยที่มาแล้วเอ้า อ้าวกูตายอ้าอุ้ย รอด
เกิดมาไม่ทันทำหาเสียเลือด อุ้ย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 เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว
แพท
ข้างใต้ข้างใต้ เออ เลี้ยวเลี้ยว โอ้โห เฮ้ย come on let's go อ๋อ80
โอเค <laughs> ไอ้เหี้ยอ๋อผมเพิ่งได้ยิงตัวเดียวเองอ่ะ
เออ เฮ้ยเหี้ยชุบไว ทำอะไรคิวจอยเฮ้ย บ้าปะเนี่ย มันลอยหลังเพื่อนกูเลย เฮ้ยมึงก็คิดเหมือนกูสินะ B1 มึงก็คิดเหมือนกูสินะ B2 เฮ้ย เออมึงก็คิดเหมือนกูสินะ อย่างเหี้ยเลย เฮ้ยชุบอะไรเนี่ย
ทำเสียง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 
โอ้ สี่สามสี่ เออ เหี้ย มึงก็คิดเหมือนกูสินะ
Easy <laughs> ไอ้เหี้ยผมจับแคมเมอร์แล้วผมยิงได้นี่แม่งเป็นปาฏิหาริย์เลยเว้ย
โอ๊ย เอ้า ไอ้เหี้ยมันเข้ามาอยู่ในใจแล้ว
Under ตัวนึง
One
ระยะที่มันสองได้
Under
เอ้า
เจน
ไหนอันดื้อ
ก็นั่นแหละมันออกมาแล้วทัดไซส์ว่ะ
แม่งเอ้ยมัวแต่มองไอ้ฝั่งนี้เพราะไอ้เหี้ยเก๊กโก้ไม่มี
ตึงจัดเลยไอ้เหี้ย
เฮ้ย ถ้าไม่มัวพะวงหลังเมื่อกี้ก็เอาไปเจ็ตได้แล้ว
นี่สินะพี่มันคือวันของผมมันเป็นอย่างนี้สินะ เจอทีมดีๆอย่างเงี้ยมันคือวันของผมใช่ไหม
ไปดีกว่า
เอ้า
โอ้โห140ยิงเลยนะไป140
ไป มีตัว ครับ
ไม่เกือบแล้วอ่ะ
ได้แล้วได้แล้วสวยแล้วสวย
เดียวเอง
พี่ชาย
นี่เหลือกี่แต้มไม่รู้
ได้ตัวหนึ่ง
ไอ้เหี้ยนี่ ของต้องเอาฮิวปะ
ไปแล้วไม่จำเป็น ก็แค่นั้นแหละพี่
ไม่ต้องทำอะไรเลย เออ
ผมได้สองตัวได้อยู่ ตัดได้สองตัวก็พอใจแล้ว เรามีหมาคืนด้วยไอ้เหี้ยหมาไม่โดน
เอ้า หมาไม่โดนเหรอ
เออ บอมดับ
อืม
เย็นว่ะหยุดเย็นหยุดเย็น
แม่งวิ่งอยู่แถวเนี้ย อืม
ไม่เก็บบอมด้วย นี่แหละพี่ ทีมที่ดีมันต้องอย่างนี้ ผมตัดไปสองตัวว่ะผมแม่งโคตร
โอ้หมดติ๊กไอ้เหี้ย
ตัว เจ็ดเรามันนี่อยู่ นี่เจ็ดกูตึงไอ้เหี้ยเจ็ดกูดิฟไอ้สัตว์
โอ้ my god
พี่ดูทีมแล้วดิไอ้เหี้ยนี่สินะ ช่วงเวลาแห่งการขึ้นไดมอนด์
ไอ้เหี้ย ก็ตึงงานเกิน
เอ้า ตายแล้ว ความลับ
Get on site.
ลักซ้ายลักซ้าย แป๊บนึงเนาะ
ได้ยินเสียงมันวาบอ่ะ นั่น เอ้ยอยู่เมนตัวนึง
ไหนอะ ไอ้
โอเมน แล้วเหรอ
เวบอดไล่สัตว์
โอ้ยอย่า ไม่ยิงหัวกูไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยพี่กอ ไอ้เหี้ยกูทะลุสโมกไป3ตัวไอ้สัตว์โคตรเหี้ยเลย
บูทบอลขึ้นไปแม่ง วิ่งทำไมไอ้เหี้ย
ว้า โคตรส้นตีนเลยสัตว์แต่ละตัวทีมกู เจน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 
เหี้ย โอ้
บีเมนไว้หน้าบีเมนไว้หน้าบีเมน
แต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรได้ได้ ยิง รออยู่ เฮ้ยมันเยอะดิ
ไม่เคลียร์ใจให้กูไอ้เหี้ยเอ้ย
Heaven, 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 heaven.
อยู่ heaven heaven อยู่ตรงเนี้ยอยู่ตรงเนี้ย ไอ้เหี้ย
จบแล้ว Diamond จาม
เนี่ยคนอื่นเดินเข้าไปไม่ตายพี่เดินเข้าไปทีหลัง
ธรรมดาพี่ Game มันโง่
ทำอะไรก็แย่
Diamond แล้วอ่ะ
96
ไอ้เหี้ย
96 /100
ธรรมดาที่ไหนอะ